เรื่อง เสียงรองเท้าในโรงเรียนเก่า ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว มีโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ที่สร้างมานานมากกว่า ห้าสิบ ปี อาคารไม้ยาวสีหม่นตั้งตระหง่านอยู่กลางลานทราย แสงไฟถนนสลัวส่องลอดผ่านรั้วโรงเรียนเข้ามา เห็นเพียงเงาเสาไม้เรียงรายราวกับคนยืนเฝ้า คืนที่ครูสมบัติเฝ้าเวรนั้น ลมเย็นพัดแทรกเข้ามาตามช่องหน้าต่างไม้เก่า เสียงบานประตูบางห้องลั่นกระทบกันเอียดอาด ราวกับมีใครแอบผลักประตูอยู่เบื้องหลัง ขณะที่ครูสมบัติส่องไฟฉายไปตามระเบียงชั้นสอง ฝุ่นผงคลักคลุ้งในลำแสง เหมือนมีเงาเล็กๆเคลื่อนไปมาอยู่ด้านหน้า และนั่นเอง เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม ราวกับเจ้าของเสียงตั้งใจจะนำทางเขา ครูสมบัติเดินตามเสียงเข้าไปในห้องป หก อากาศในนั้นเย็นผิดปกติ แม้จะปิดพัดลมและไม่มีลมพัดจากด้านนอก บนโต๊ะเรียนตัวหนึ่ง เขาเห็นสมุดเก่าเปื้อนคราบสีน้ำตาลคล้ำ หน้าแรกเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า วันนี้หนูโดนเพื่อนผลัก รองเท้าหนูตกไปข้างล่าง เลือดออกเยอะหนาวจัง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็หยุดลงเงียบกริบ ครูสมบัติเงยหน้าขึ้น ร่างผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาดำสนิท มองตรงมา ปลายผมเปียกไหลหยดน้ำลงสู่พื้นเป็นวงๆ เลือดสีเข้มไหลซึมออกจากขมับขวา ลงตามคอไปเปื้อนชุดขาว เธอกระซิบเสียงแหบพร่า ช่วยหนู ก่อนจะก้าวเข้ามาช้าๆ แต่ทุกย่างก้าว กลับดังเป็นเสียงรองเท้านักเรียนกระแทกพื้น ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ครูสมบัติถอยหลัง แต่รู้สึกว่าประตูถูกล็อกจากด้านนอกโดยไม่รู้ตัว ไฟฉายในมือก็ดับลงกระทันหัน ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดสนิท และเสียงหัวเราะแหลมที่ไกลบ้างใกล้บ้าง จนแยกไม่ออกว่ามาจากตรงไหน เช้าวันถัดมา หลังจากครูสมบัติถูกพบหมดสติ ข่าวลือก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ครูอาวุโสคนหนึ่งเล่าเบื้องหลังที่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดถึง เมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน โรงเรียนประถมแห่งนี้ เคยเกิดอุบัติเหตุสยอง เด็กหญิงชื่อเจน อายุ สิบสอง ปี เป็นเด็กเงียบๆ ขยันเรียน วันหนึ่งระหว่างเล่นกับเพื่อนบนชั้นสอง เกิดการทะเลาะกัน เพื่อนคนหนึ่งผลักเจนจนเสียหลัก รองเท้านักเรียนข้างหนึ่งหลุดและตกลงไปด้านล่าง เจนรีบวิ่งตามจะไปเก็บ แต่พลาดเหยียบขอบไม้บันไดผุ ร่างเธอร่วงลงหัวกระแทกพื้นซีเมนต์อย่างแรง เลือดไหลนองเต็มลาน เด็กๆแตกตื่นร้องไห้ แต่ไม่มีใครกล้าลงมาช่วย และมีคนเล่าว่าก่อนสิ้นใจ เจนยังกำรองเท้าข้างที่เหลือไว้แน่น น้ำตาไหลปนเลือดกระซิบว่า หนาว ช่วยหนูด้วย หลังเหตุการณ์นั้น โรงเรียนพยายามปิดข่าว และซ่อมบันไดที่หักพัง แต่ในทุกคืนที่ลมหนาวพัดผ่าน จะมีเสียงรองเท้านักเรียนตบพื้นไม้ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ดังจากชั้นสองเสมอ บางครั้งผู้ที่เดินเวรดึก จะเห็นเด็กหญิงชุดขาวถือรองเท้านักเรียนสีดำเพียงข้างเดียว เดินตามหาข้างที่หายไป พร้อมเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ปนกันอย่างน่าสะพรึง คนในหมู่บ้านจึงเตือนกันรุ่นต่อรุ่นว่า อย่าเฝ้าเวรโรงเรียนนี้คนเดียว ถ้าได้ยินเสียงรองเท้าอย่าหันไปมอง เพราะถ้าสบตาเธอเมื่อไหร่ เธอจะยื่นรองเท้าให้ แล้วพาไปอยู่เป็นเพื่อนตลอดกาล